ช่วงครอบครัวชูรัก
เห็นครั้งแรกก็ชอบเลยเพราะว่า หน้าตาเขาน่ารักนะฮะแล้วก็ตัวขาวๆเล็กๆเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนี้ตลกแล้วก็มีอารมณ์ขัน ค่อนข้างมาก
เราจะไม่ทะเลาะกันข้ามคืน มีอะไรเราจะพูดกันก่อนนอนแล้วก็ให้จบกันไปตรงนั้น
แรกสุดเลยตุ้ยคิดว่าน่าจะโรแมนติกเพราะตุ้ยคิดเอาเองอะนะคะแต่พอรู้จักกันนานๆเข้าเนี่ยมันไม่มีเลยอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่เลย
ผมเป็นคนใจร้อนอาจารย์ตุ้ยเป็นคนใจเย็น นะฮะ ผมเป็นแคทอลิก อาจารย์ตุ้ยเป็นคน พุทธ นะฮะ ผมพูดเสียงดัง อาจารย์ตุ้ยพูดเสียงค่อย ถ้ามันตรงกันข้ามกันหมดเลยเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วผมว่าเขาเป็นคนใจดี เป็นคนที่ อะไรมีความอบอุ่นสูงมันเป็นสเปคที่ผมมองหาตั้งแต่แรกแล้วเพราะฉะนั้นพอดีผมเจอผมก็มันก็ใช่แล้วล่ะ
สิ่งที่ตุ้ยอยากให้คุณปีเตอร์ปรับลงนิดนึงก็คือเรื่องของความใจร้อนนะคะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรง อย่างเช่นเวลาขับรถอย่างเงี้ยค่ะตุ้ยค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องอุบัติเหตุพอสมควรขับรถเร็ว แล้วก็ หงุดหงิด ถ้าหากใครทำไม่ถูกกฎจราจรเงี้ยค่ะจะเหมือนเป็นตำรวจตลอดเวลาลักษณะเนี้ยค่ะที่ตุ้ยอยากจะให้ลดลงนิดนึงแกก็พยายามนะคะแต่ ไม่ ยังลดได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยตุ้ยคิดว่า จะบอกว่าตุ้ยพอใจ 100% มันคง ดูเหมือนเกินจริงแต่เท่าที่ตุ้ยดูเนี่ยเท่าที่ตุ้ย สัมผัสได้นี่ก็ได้สัก 99 แล้วค่ะ
ต่างห่วงใย เข้าใจกัน บางครั้งอาจหวั่นไหว
อาจารย์ตุ้ยจะตื่นสายกับผมสักนิดนึงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ผมก็จะต้องรีบไปทำงาน นะฮะ แล้วก็ พอตื่นขึ้นมาปั๊บบางทีเนี่ยเราก็จะต้องทักทายกันเสมอตอนที่ตื่นมากันแล้วก็ สิ่งที่อาจารย์ตุ้ยจะถามหาเสมอ ก็คือขอกาแฟกินหน่อย
กันและกัน เป็นทุกสิ่ง
แล้วเราจะยุ่งแค่ไหนเราจะรีบออกไปแค่ไหนเราก็จะเตรียมชงกาแฟไว้ให้เขาก่อนที่เราจะออกไปบ้าน
คือจะแต่งตัวช้ากว่าคุณปีเตอร์เป็นปกติอยู่แล้วนะคะพอตื่นมาพร้อมๆกันเนี่ย แป๊บเดียวคุณปีเตอร์จะเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการที่จะออกแต่เช้าเนี่ย ก็เลยอยากจะให้คุณปีเตอร์เนี่ยช่วยเตรียม ในเรื่องของกาแฟมันจะทำให้พอดีแล้วตุ้ยเสร็จออกมาแล้วก็จะเสร็จพร้อมกันทานพร้อมกัน
อืม อาจารย์ตุ้ยเนี่ยเขาจะถนัดอาหารในการทำอาหารไทย ผมจะถนัดในการทำอาหาร ฝรั่งเพราะฉะนั้นก็ ถึงโอกาสที่จะทำต้มยำ นะอาจารย์ตุ้ยจะเป็นคนทำ ถึงเวลาจะทำสปาเกตตี้ ผมก็จะเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยมันมากกว่านะว่าเราก็ทำอย่างหนึ่ง
ช่วยกัน
วันไหนเราเหนื่อยมากเราก็ บอกตุ้ยช่วยทำหน่อยในวันไหนตุ้ยเขาเหนื่อยมากเราก็จะเป็นฝ่ายทำ บ้านที่กรุงเทพเราเนี่ยจะไม่มี คนดูแลบ้านแม่บ้านอยู่ที่บ้านเลยนะเพราะฉะนั้น ทั้งคู่เราต้องช่วยกัน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาด นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการทำกับข้าวการจะเก็บอะไรเนี่ยอย่างเรื่องเสื้อผ้าเนี่ย ผมจะเป็นคนซักผ้า นะอาจารย์ตุ้ยจะเป็นคนรีดผ้า นะมันถ้าเกิดเราไม่ได้มีแม่บ้านอะไรไว้ประจำบ้านนะฮะซึ่งบ้านเล็กๆคอนโดเล็กๆเนี่ยนะฮะก็ ช่วยกันทำคนละนิดคนละหน่อยก็อยู่รอดกันได้ แต่ผมคิดว่าการที่จะช่วยกันทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็น ความเอื้ออาทรต่อกันและกัน
เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่าง
ผมเคยดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมชอบแล้วก็คิดว่าเอาคำพูดของเขามาใช้ได้เลยมาฮะ หนังเรื่องนั้นคือหนังเรื่องมิโจแบล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่พระรองจริงๆไปสอนพระเอกนะฮะเพราะพระเอกเป็นมัจจุราชยังไม่รู้จักความรักมาก่อน แล้วตัวพระรองนั่นก็คือเป็นพี่เขย สมมติว่าเป็นจะต้องเป็นพี่เขยของไอ้ตัว ไอ้โจแบล็กเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาก็บอกว่า เขาถามว่าความรักคืออะไร แล้วก็ตัวพี่ suppose จะเป็นพี่เขยเนี่ยนะเขาตอบว่า ความรักคือการที่เรารู้จัก ในทุกแง่ทุกมุมของคนที่เรารักแล้วก็โดยเฉพาะ รู้จักในแง่มุมที่เรารับเขาไปได้มากที่สุด แล้วเราก็รับเขาได้ หลังจากนั้นทุกอย่างก็อิสระ ฟรีสบายและเข้าใจกันหมด
เก็บความรัก ไว้ให้กันตลอดไป เก็บความรัก ไว้ให้กัน